สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จะมาลงแรงกันนะครับ ก็ทีมที่ผมใช้วันนี้เป็นฟูลแมนยูนะครับ ก็มีทั้งพี่โดวารานแล้วก็ซานโชอยู่ในทีมแล้วนะครับ ก็มาลองดูกัน ก็ไหนๆแมนยูก็จะเตะวันนี้แล้วด้วยนะ ก็เอาใจสาวกปีศาจแดงกันหน่อยละกัน ก็ ถือว่า ตะลึงเลยนะ เมื่อวานนี้ที่ แมนซิตี้ถล่มอาร์เซนอลไป 5-0 เลยนะ ก็ โหดจัดๆเลยไม่เหมือนลิเวอร์พูลเลยเนาะแบบ คนก็มากกว่าแต่เจาะเชลซี10คนไม่ได้นี่ก็ เศร้าใจเนาะแม่ลิเวอร์พูลหมดมุกแล้วเนาะ โอ้เจอ ไวมาก อ้าวเจอเชลซีเหมือนตอกย้ำ ก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับผมก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ จัด full team อะไรลิเวอร์พูลก็ จนสุดแล้วนะ โอ้โห มา full เชลซีด้วย เหมือนตอกย้ำเมื่อวานที่ไม่ชนะเลยนะ พากันหัวตก เดี๋ยวเบาเสียงแป๊บนึง เอ๊ะกองหลัง ผมลืมใส่ลินเดเลิฟมาเลยนะ โอ้โห หัวตกก็ต้องเอานี่มาก่อนละกันล็อบสันนะ ไม่เป็นไร แม็กไกวหัวตก เดี๋ยวเอาพี่โดมากบข้อผิดพลาดเอาละกัน ก็ แมนยูเซ็นโรนัลโดซานโชวารานมาถือว่า ส่วนตัวนะถ้า ได้กลางรับดีๆอีกสักคนนี่น่าจะ สู้กันสนุกเลยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆใครเป็นแฟนแมนยูก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ ส่วนตัวคิดว่าแมนยูน่าจะมีกลางรับดีๆอีกสักคนนะ มาครับมา ลุยกัน แมนยูในยุค พี่โด36ก็จะเป็นยังไงก็มารอติดตามกันนะ ล้ำหน้าแล้วหรือเปล่า โอเค แต่เมนดี้เมื่อวานก็เซฟด้วยนะ เห็นลูกจุดโทษ ถ้าใครได้ดูลูกจุดโทษก็เหมือนแบบ จะไป เล่นสงครามประสาทกับนี่นะ เอ้ยเอาว่ะ พี่ลูกากูเรา ก็จะไม่เรียกพี่ตู้นะครับ ก็ให้เกียรติพี่แกหน่อยนะครับ ก็ เราจะไม่เหยียดใครกันนะ โอเค กองเต้ครับตอนนี้ เฮ้ยกองเต้ รับสันออกมาที่กรีนวูด ไป ฝาก ใช้ความเร็วแรดฟอร์ด โหเปิด ถึงไหม ออกตัวไกล เออร์วิน เปิด หม่งมาจากบ้านเลย แม็กไกวออกมาที่พอสโค เบคแฮมเปิดเท้าซ้ายได้ วันวิทตัดได้ครับลูกนี้ไหลไปละ ไหลออกขวายาวๆไม่มีใครมาก่อกวน วันบิทเปิดเป็นไง กินบูทเปิดไม่ดี พี่ตู้พักบอล ออกมาที่แวนเนอร์ เขาใช้ความเร็วไม่ ดูทรงแล้วน่าจะโดนนั่นโอ้ยรอดเฉย ปาฏิหาริย์มีจริงครับ แต่นัดที่แล้วแวนเนอร์ไม่ได้ลงนะถือว่า ไม่รู้ว่าผิดคาดหรือเปล่านะสำหรับสาวกเชลซี หรือว่าเป็นแท็กติก อุ้ย โอเคพี่โด โอเคครับลูกนี้ออกนำแล้ว แอสซิสต์โดย นักเตะที่เซ็นเข้ามาใหม่นะครับก็ โรนัลโด เอาแต่จะยิงแล้วด้วย นิดเดียวครับ โอ้เมื่อกี้ให้ผิดไปหน่อย อยู่กับชิเวลครับตอนนี้ แวนเนอร์ โดนเบคเฮ้ยวันบิท ล็อบสัน พิโดสโคโฮเบิล ลูกากู โอเคครับแม็กไกวตักได้ ถึงจะหัวตกแต่ก็ เต็มที่นะครับ แรดฟอร์ด เมนดี้ แอสเปริเกต้า ได้ข่าวว่าจอร์จินโญ่จะได้บอลลงดอร์หรือเปล่าเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะ ส่วนตัวคิดว่านี่นะไวไปหน่อยนะสำหรับ จอร์จินโญ่หรือว่าเขาฟอร์มดีจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้ตามฟอร์มจอร์จินโญ่นะ ก็เพื่อนว่าไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับครึ่งแรกก็1-0พี่โดทำแอสซิสต์ไป1แอสซิสต์นะ อ่ะลุยกันต่อ เอาวะ เตียโก้ซิลวา แต่เมื่อวานนี้ จากที่ได้ดูเกมนะถือว่าทูเคิลใช่ไหม ทำได้ดีเลยนะแบบ ครึ่งหลังมาเปลี่ยนหลังมากะอุดรู้เลยว่าอุดอยู่แล้วนะแล้วพอแบบเจาะไม่เข้า นาทีที่ประมาณ85เขาก็เปลี่ยนเอา ชาโลบาลงมาก็กลางรับอีกสักคนอ่ะกลางรับที่เป็นแบบเซนเตอร์อีกคนนึงถือว่าเปลี่ยนตัวได้ สุดยอดเลยนะอันนี้ชื่นชม ทูเคิลมากเลยนะโอ้ยโอเคได้ฟาว โอ้ยไปน่าจะให้พอสโค CX เปิดไกล แล้วลูกหม่งฮาแวตเมื่อวานก็ สวยจัดๆเลย พอสโคพี่โด โอ้พี่โดตามซีเอ็กไม่ทัน เอ้ยฮาแวตตัดได้เอาแล้ว เรียบร้อย โดนปาดแบบนี้ โอเค 1-1 ครับตอนนี้ตีเสมอแล้ว พอสโค กินวูดไม่ รับหน่อยเลย ลองดูโอ้ยเมนดี้ super save สวยครับ เอาวะ จ่ายกันชุบชับชุบชับ มาเบคแฮมยังเบค ถึงเปล่า เออร์วิน ออกมานี้ก่อนเล่นใกล้ๆครับ เบคแฮม เอี้ยวตัวหม่งมากเลยนะเมื่อกี้ อ้าวเรียกคนมาให้ส่งใกล้ๆก็ แรดฟอร์ด ดักได้ไหม CX โอเคครับดีนเซฟไปได้ โอเค โอเค ไม่ถึงว่ะ เมนดี้เปิดออกมา โอเคครับรอบสันออกซ้ายมาที่เออร์วิน แรดฟอร์ดทำทาง โอ้โหจะไปเตะอากาศพี่โด วารานเพื่อนร่วมทีมเก่า อ้าวพี่โดทำทางละ ดูเท้าซ้ายพี่โดหน่อยสิ โอ้โห ตะก้อออกมาเลย โอเคพอสโคเล่นใกล้ๆโอเคครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห เปิดแบบนี้ เออร์วินเปิดเสียของเลยครับลูกนี้ จะส่งไปไหน โอ้โหลอดขาเบคแฮม ลูกากู ลูกากูโอ้โห เบียดเอาชนะวาราน โอ้ถือว่า ไม่ให้เกียรตินักเตะใหม่เลยนะ โรนัลโดสโค ค่อยต่อกันไป ปาฏิหาริย์แมนยูจะมีจริงไหม ไม่น่ามีแล้วแหละหมดเวลาแล้ว ก็ เสมอครับนัดนี้ก็ถือว่า โดนตีเสมอจากข้อผิดพลาดตัวเองด้วยนะครับ ก็มาลองดูกันว่า Man of the Match เป็นใคร แรดฟอร์ดว่ะ มาดูครับแรงตกเท่าไหร่ ตกมา 5 นะ ก็ถือว่า เสมอแรง1,300นะครับ ก็ เส้นทางขึ้น 1,600 ของเราก็ยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะครับ ก็ มารอลุ้นกันไปเรื่อยๆ ก็จะลงแรงกันให้ได้รับชมกัน ตลอดเลย ก็ ฟูลแมนยูก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับสำหรับนัดนี้ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปละครับ สวัสดีครับ